สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง Shakira Rv นะคะ มุมเดิมชุดเดิม เปลี่ยนไปอย่างที่ฟิลเตอร์ในการถ่าย ไม่รู้จะมาขยันอะไรตอนนี้ คลิปนี้ก็คือ การตรวจโควิดนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ เราก็ต้องมีผลตรวจโควิด ของวิวตรวจเป็น PCR Test นะคะ ซึ่ง ที่ที่วิวเลือกใช้ก็คือ หวนจี ยีนเทคโนโลยีนะคะ อันนี้วิวจองผ่าน HDmall นะคะ อยู่ที่ 2,200 บาทค่ะ หรือว่าใครจะ walk in เข้าไปก็ได้นะคะ เดี๋ยววิวจะ ทิ้งลิงก์ในการจองผ่าน HDmall ไว้ให้ โอเค ในที่เนี่ย ถ้าเรา search ใน Google Map อะ มันจะขึ้น 2 ที่นะคะ เราต้องไปที่รัชดาภิเษกนั่นแหละ วิวเดินทางด้วย MRT นะคะ ก็ลงที่สถานีรัชดาภิเษกออกประตู 2 นะคะ แล้วก็เดินย้อนมาประมาณ 300 เมตร ก็จะเป็น ชื่ออะไรนะไนท์พลาซ่าอะไรสักอย่างไนท์อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวถ้าวิวจำได้วิวจะขึ้นตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ พอเข้าไปแล้วก็จะเห็นพี่รปภเราถามเขาเลยนะคะว่าพี่คะที่ตรวจโควิดอยู่ตรงไหนคะ ไม่งั้นก็จะต้อง เดินเหนื่อยเหมือนวิว คือเดินวิวแบบเดินหาแบบไม่เจอ ก็คือที่ตรวจมันจะอยู่ข้างหลังนะคะ พอเข้าไปปุ๊บ ตอนนั้นวิวเข้าไปแต่5 โมงแล้ว5 โมงแล้วแหละ ก็ไปถึงก็เอา พาสปอร์ตเขาก็จะถ่ายหน้าพาสปอร์ตเราไว้นะคะ แล้วก็ คูปองที่เราจองไปนะคะ ส่วนใครที่ walk in ไปก็ใช้แค่พาสปอร์ตเนาะ แล้วก็จ่ายตังค์ที่หน้างานเลย ก็คือบริการเร็วมากค่ะ พอไปถึงเขาก็เก็บข้อมูลให้เราเซ็นเอกสารเล็กๆน้อยๆ แล้วเขาก็จะมี อะไรให้ มีหลอดอะไรสักอย่างให้อันนึง แล้วก็เขียนชื่อนะคะ แล้วก็นั่งรอคิวเข้าไปตรวจ ก็คือไม่มีคิวเลย <laughs> เข้าไปตรวจก็มีการแหย่จมูก แล้วก็ล้วงคอ ใช้เวลาไม่ถึงนาที ไม่ถึง 30 วิด้วยมั้ง แล้วก็เสร็จ จากนั้นค่ะเราก็จะได้ ใบเสร็จแบบนี้มา ใบเสร็จมา ตรงหัวมุมของใบเสร็จนะคะ ก็จะมี สแกน QR code มันจะมี QR code เพื่อที่เราจะสามารถ สแกนดูผลเราได้ เขาจะรายงานผลไม่เกิน 24 ชั่วโมงหลังจากตรวจนะคะ ซึ่งวิวบอกว่าวิว ตรวจ 5 โมงเย็นใช่ไหม วิวต้องเดินทาง วันพรุ่งนี้ตอน เที่ยงคืน วิวก็ได้ผลประมาณบ่าย 2ของ วันถัดมา พอวิวได้ผลมาแล้วนะคะ วิวเดินทางของสายการบินเอทิฮัดนะคะ วิวก็ต้อง ดาวน์โหลดผล โควิดที่มันเป็นลบผ่าน อะไร ผ่านเว็บไซต์เขา เขาก็จะมีลิงก์เว็บไซต์ของเขามาให้ ค่ะ หลังจากที่เรา อัปโหลดแล้ว แล้วก็ นอกจากผลตรวจโควิดแล้วนะคะ เราก็ต้องลงทะเบียน เอาผลตรวจโควิดอะ ไปกรอกข้อมูลในการลงทะเบียนเข้าประเทศเยอรมนีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีคลิปที่พี่ช่อง Go to Guide ปะ ทำคลิปสอนไว้อยู่ เดี๋ยววิวก็จะแปะลิงก์ของพี่เขาให้นะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูวิธีการกรอก การเข้าประเทศเยอรมนีได้นะคะ แล้วก็จากนั้นวิวก็ปริ้นเอกสารออกมา หรือว่าเราจะไม่ปริ้นก็ได้ แต่ว่าวิวขอทางโรงแรมปริ้นออกมา การตรวจโควิดก็น่าจะประมาณนี้อ่ะ พูดถึงการเดินทางไปตรวจนิดนึง วิวอะพักที่โรงแรมใกล้ๆสนามบินนะคะ วิวก็นั่งAirport Link ไปที่ MRT แล้วก็นั่ง MRT ไปลงรัชดาภิเษก แล้วก็ออกประตู 2 แล้วก็เดินไป 300 เมตร ตรงนั้นก็คือถึงเลยค่ะ <laughs> ก็จะเห็นวิวในมุมเดิมกับชุดเดิมประมาณ 3 คลิป อาจจะมีมากกว่านี้ปะ ไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นประโยชน์ไหม ก็ 2,200 บาท แพงไหมวิวว่าไม่แพงนะ โอเคเลย ก็ ลองเข้าไปใช้บริการกันดูนะคะ หรือว่าหารีวิวจากท่านอื่นๆดูว่าแบบมันดีจริงไหมวิวก็ว่ามันโอเคนะ การบริการก็รวดเร็วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้าอาจจะในชุดเดิมด้วย